ดอกอันนี้มีสูสีเนาะ
ยืนอยู่หันล่ะ ไปลูก
ได้ไว้ถ้าเบิ่งยามเฒ่า
รองเท้าพี่ปอย
รองเท้าพี่ปอยเอามาลูก เอากลับมาก่อนรองเท้าพี่ปอยกลับมาก่อนลูก
ผมมีเด็กดอกมันเป็นฝากไว้เสียงเลย
นู่นนู่นขนมมาแล้วขนมมาแล้ว เฟรนช์ฟรายมาแล้วไปกินเฟรนช์ฟรายกับพี่เปียกไปลูกไป ไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็วไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อน เร็วเร็วกินเฟรนช์ฟรายกินเฟรนช์ฟราย
เอ้ยพอละอันเนี้ยพอ
ไปนู่นพี่เปียกกินเฟรนช์ฟรายหมดแล้วดิ
โอ้ยตายตายตายจะไปใส่เนี่ย
<laughs> นี่กันด้วยนี่
โอ้จะกินหันหลง หลงหลง
<laughs>
ไปขึ้นไปกินเร็วๆ
ตำ
พี่ปอยเอาอย่าง
ไปไป
ยำ เชื่อมอนติ
อืม
พี่ปอยสั่งอย่าง
สั่งฮันนี่โทษเอ้ยสั่งโทษเนี่ย
ไปเย็น
สลัด
เนี่ยใหม่เนี่ยว่าเห็นตัวดีเนี่ยใหม่
ไอ้เปียเลี้ยงอีเปีย อีเปียเลี้ยง
เอ้ย
อีเปียเลี้ยงตัวมันได้เงินนั่น
เออ
ไปฟ้อนนะ
โอ้ยไปส่วนจักบาทจักมือ
ได้จักบาท ได้จักบาท
ไปหาหน่อย
เอาน้องให้น้องกินเฟรนช์ฟรายพูดน่ะ
คุณน่ะ
ไปส่วนตั้งหลาย
ปืด
มันเป็นทางไงเพื่อนลูก
มือ
เฮ้ยไปนั่งดื้อ
ต้องหาลูก
<laughs> มันนั่นน่ะ
นั่งได้คือกันละ
นางได้อยู่ละ
นางมดได้มันสิเออมันก็นางได้อยู่ล่ะแต่ว่า
มันหนาอยู่
โอ้ย อย่างเนี้ย
ตรงไหนอย่า
โอ้อร่อย
อันนี้
หันไป
จิ้มเล่ม
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มึงสิไปทายทางนั้น
อันนี้
เอาเขานางสิแม่ป่ะ
อร่อยไหม
อันเนี้ย
ขาย้อนสิแม่นี่แหละต้องถอดออกให้มัน
อร่อยไหม
อันนี้
คือว่าเจียกอันนี้